ว่า sex toy กับหนังโป๊เนี่ย ถ้ามันถูกกฎหมายอ่ะพี่มีความคิดเห็นว่ายังไง
ผมว่าดีครับ <laughs> ผมชอบ <laughs> อย่างอย่างผมเนาะผมว่าก็โอเคนะครับ ปัจจุบันมันมันเสรีเนาะมันเสรีทำความคิดอะ
ก็ลุงก็ว่าดีนะอย่างพ่อแม่นั่งดูแต่ยังมาดูกับพ่อมาแล้วก็ยังได้ไหมล่ะถูกกฎหมายก็คือรัฐบาลก็มาคุมหมดเวลาเสียภาษีแล้วว่าเป็นนู่นเป็นนี่ไปรัฐบาลเขาก็รู้ใช่ไหมล่ะถ้าเราเอามาขึ้นมาให้มันเป็นแบบดูดีหน่อยก็มันก็จะดูดีนะ
ก็อยากจะผลักดันนะเพราะว่าสมมติว่ามี sex toy มาใช่ไหมฮะมันอาจจะทำให้การ ติดเชื้อหรือการติดโรคติดต่อมันอาจจะน้อยลงได้สำหรับคนที่ต้องการมีเซ็กแต่ก็ยังกลัวจะมีความเสี่ยงกับ เอ่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลอะว่าฉันชอบ sex toy ฉันแต่ฉันนะไม่ได้ต้องการที่จะไปมีอะไรกับคนอื่นฉันอยู่ต้องการอยู่ห้องคนเดียวกับกับของเล่นของฉันมันก็มันน่าจะดีกว่าหรือเปล่าที่มีการจัดจำหน่ายที่ถูกต้องแล้วก็เป็นรูปธรรมอะ
จริงๆก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องผิดกฎหมายตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่เพราะว่ากายของแต่ละคนก็คือเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะคะ
การที่มันถูกกฎหมายอ่ะมันจะทำให้คนเรากล้ากล้าแสดงออกแล้วมันก็ทำให้ ลดอาชญากรที่เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วย
รู้สึกว่ามันเป็นควรเป็นที่ยอมรับค่ะเพราะรู้สึกว่าโลกเราก็เปิดกว้างแล้วด้วยแล้วก็หนูรู้สึกว่ามันถ้าเราดูถูกที่แล้วก็ถูกวิธีมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครค่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆอ่ะคนไทยควรมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าถึงเรื่องพวกนี้มากกว่านี้ค่ะ
ผิดกฎหมายทุกวันนี้ตัวเราก็คิดว่ามันก็เข้าถึงเยาวชนอยู่แล้วทางที่ดีควรสอนเยาวชนอย่างถูกต้องดีกว่าที่จะทำให้เป็นสิ่งผิดกฎหมายเพราะว่าอย่างไงเยาวชนก็เข้าถึงอยู่แล้วทุกวันนี้ถึงจะผิดกฎหมายก็ตาม
Sex toy มันเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าอาจจะทำให้เราเข้าถึงสิ่งสิ่งหนึ่งได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมี sex toy ไม่ได้ตอบโจทย์ว่า you จะหมกมุ่นหรือว่า you ไม่หมกมุ่นนะเพราะว่าบางคนไม่มี sex toy แต่ก็หมกมุ่นได้เหมือนกันนะคะ
ว่ามันก็ควรที่จะแบบมีมีกฎกฎหมายว่าต่ำต่ำกว่าสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันมันน่าจะมันน่าจะโอเคกว่าอะไรเงี้ย
ผมว่ามันก็ แทนที่เราจะห้ามเราว่าเราสอน กับแบบวิธีป้องกันสอนกับ เรื่อง ทางเพศดีกว่าครับ
เด็กๆก็จะรู้แบบวิธีป้องกันวิธีแบบดูแลตัวเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันจะทำให้เด็กๆเข้าใจอะไรมากขึ้น
ระบบการศึกษาไทยอ่ะมันมีสอนเรื่องเพศศึกษาอยู่แล้ว การที่เข้าถึงเอ่อหนังโป๊สิบแปดบวกมันเข้าถึงอยู่แล้วอะเพราะว่าเด็กสิบสอง สิบสามมันก็เปิดหนังสิบแปดบวกดูกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นอะมันไม่เกี่ยวกับเยาวชนแต่มันเกี่ยวกับสถาบันครอบครัวมากกว่าถ้าเขาปลูกฝังมาดีอะเด็กมันจะไม่ไปถึงขนาดนั้น
ระดับอายุไปอย่างสิบหกปีห้ามรับชมอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ว่าเราจะเผยแพร่ทุกนั้นใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ได้ถือว่าผิดศีลธรรมตรงไหนนะปากก็พูดแต่ว่าไม่ดีไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีพ่อแม่นะเป็นเองตัวดีเลยนะนั่นนะ ผิดศีลธรรมไม่อย่างที่ผิดกฎหมายอะไรทุกวันนึงก็มีแต่ว่าผู้ใหญ่เราพากันทำทำให้เด็กมันเห็นแล้วเด็กๆเขาก็ทำตามอย่างเงี้ย
โหค่อนข้างเป็นกังวลเลยครับเพราะว่า คือวัฒนธรรมอันไทยเราก็มีมานานแล้วอะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ขัดขัดค่อนข้างขัดมาก แต่ผมว่าวัฒนธรรมเราก็ควร พัฒนาขึ้น นะครับ มันพัฒนาขึ้นทุกๆปี เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเราก็ควร ออกมายอมรับเรื่องนี้กันได้
อันนี้หนูว่าก็อยู่ที่ส่วนบุคคลด้วยค่ะ แต่หนูรู้สึกว่า ซะส่วนใหญ่คงไม่ใช่แบบนั้นค่ะจะแบบมีความคิดที่แบบสร้างสรรค์กว่านี้ที่ไม่ใช่แบบเอาไปทำอะไรที่ไม่ดี
สำหรับตัวเราคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยเป็นเรื่องธรรมชาติไม่เกี่ยวกับศีลธรรมว่าจะเป็นคนดีหรือไม่ดีเพราะว่าเราเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์คือสัตว์ก็คือเป็นเรื่องธรรมชาติของสัตว์โลก
เดี๋ยวนี้เนาะโลกมันก็เปลี่ยนไปเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็คนก็เริ่มแบบว่ามี open minded มากขึ้นเนาะสำหรับคนรุ่นหลังมากกว่าอาจจะคิดว่ามันแบบว่าเหมือนทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีที่จะต้องมีความเรียบร้อยอะค่ะแต่ว่าถ้าสำหรับคนรุ่นใหม่เราคิดว่ามันไม่ได้เป็นการทำลายประเพณีไทยขนาดนั้น
ศีลมันคือศีลและธรรมอะซึ่งแบบว่าโลกเนี้ยมันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปไกลมากแล้วอะคำว่าศีลธรรมอาจจะใช้ไม่ได้กับคนยุคปัจจุบันแล้วอะอยากฝากให้รณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็การใช้ยายาต้านอะผมว่าสิ่งนี้มันควรรณรงค์มากกว่า มากกว่าอย่างอื่น